สวัสดีครับวันนี้สายซีไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวแปะนะครับแปะเล่นไฮโลนะครับรีวิวดูใต้ฝาไม่มีอะไรนะครับนี่ครับวิธีการเล่นนะครับโอเคครับจะมอเขย่าครับนี่นะครับตัวจอเป็นแบบนี้อบใจโซมาวัดตะโกงพอรรบมือตั้งลูกขย่าครับชีวิตมัน ตัวช่วยไม่มีเลยพอตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวจิ๋วภาพคมชัดนะครับคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอนับวันยิ่งจนแทนอ,น<พ>อต้องยัยงดูหน่อยาว่ไม่ค่อยขึ้นกล้องครับสองเหี่ยวเหายวใหม่เลยครับวิธีครับอำเภอพาชีอายุ หกสามสี่ครับตัวครับอีกทีครับเล่นง่ายภาพคมชัดนะครับหกห้าหกนะครับสวยงามนะครับสนใจติดต่อนะครับสายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับฟรีง่ายกันเองนะครับสนใจโสอบถามได้เลยครับโอเคครับมีหลายตัวนะครับมีตัวเล็กสามตัวนี้ตัวใหม่ครับตัวใหม่ล่าสุดเป็น ก็รีโมทนะครับสามารถแปะเข้าไปได้กดรีโมทได้ดีดดครับเพราะว่ามันจะประหยัแดแบตครับโอเคนะครับตัววช่่ยยไมมีเลพอ